สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพวกเรานักแสดงจาก Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับ
Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับ
สวัสดีครับ ผมจานะครับรับบทเป็นลีโอครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ รับบทเป็นเฟียสครับ
สวัสดีครับผมสมาร์ทรับบทเป็นลีออนครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ รับบทเป็นภพพานครับ
ค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง อี พี พิเศษแล้วอยากให้ทั้งสี่คนช่วยบอกถึงความประทับใจในการทำงานด้วยกันหน่อย
ครับ อืมความประทับใจครับอืมเสียงหายเลย อย่าขำสิ อย่าขำสิความประทับใจก็เนี่ยแหละครับ มันคอยซ้ำเติมผม แต่ว่าเราก็มองว่าเขาใส่ใจเราแล้วกันนะอ่าก็เนี่ยครับมันมีความสนุกสนานในกองเนาะมีความเขาเรียกว่าคอยดูแลเอาใจใส่กันอาจจะเป็นการแซวๆกัน
อืม
แต่พอ
อืม
เรามีเรื่องจริงจังอะไรแล้วก็ให้คำปรึกษากันครับ
หรืออย่างนี้จับผิด
อืม
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่น
อันนี้จับผิด
น้องเล่นพี่อีกแล้ว
คนนี้สูงไป
อย่าอย่าเนี่ยครับบรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้
อ่า
ค่ะอ่ะค่ะ ให้ทั้งสี่คนช่วย spoil อี พี สิบสาม ในซีนที่ทุกคนชอบหน่อย
ครับ
อืม
ซีนที่ชอบเหรอฮะ
อืม
ต้องเลือก
spoil ก็คือรู้เลยนะ
ต้องเลือกซีนที่มันแบบเขาปล่อยมาแล้วอะไรนะ
อืม เอาเป็นว่ามันจะเป็นเราจะได้เห็นซีนซีนหนึ่งที่ผมนั่งกับคุณ
อืม
เห็นไหมที่เรานั่งกันอยู่ เอ้ยเหมือนเป็นเสื่อหรืออะไรสักอย่างอ่านั่งมืดๆนั่งอยู่ที่มืดที่อับสายตาคนที่รับสายตา
อ๋อ อ่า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 
ชอบชอบชอบจริงๆเลย
เอาสายตาเหรอ
ไม่มีสมาร์ท
เล่นพี่ตลอดเลยนะ
ต่อไม่เป็นไร
ไปด้วยได้เลยนะ ก็จะบอกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ค่อนข้างโรแมนติกเนาะ
อืม
จริงๆ ถ้าบอกเยอะมันก็จะคือมันจะรู้หมดเลยว่าซีนนี้ทำอะไร มันจะเชื่อมกับซีนนั้นซีนนี้ไปหมด จริงๆซีนนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญ จริงๆ พี วาย นี่เขาจริงๆเขาเรียกว่าใบ้ใบ้มาเยอะนะเพราะเหมือนเอาเอาซีนที่สำคัญอะมาลงใน
อืม อืม
teaser เนาะ
อืม
อืมก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอติดตามเขาจะมี teaser อีกอีกตัวหนึ่งเป็น teaser ที่เป็นที่เต็มกว่านี้อ่าเราก็จะได้รู้ว่าเป็นยังไงครับผมอ่ะแล้วของของคุณสองคนเป็นยังไง
ใช่ ใช่ ครับ เนี่ย
ผมเห็นมีเอ๊ะดูอะไรกันดูอะไรกันมัน
เฮ้ยยังไง
ยังเก็บยังเก็บกันไม่อยู่
เป็นแบบ
เก็บ
อ่า
เก็บอะไรเก็บอะไร
อ่า
พวงกุญแจเอ่อใช่พวงกุญแจ
อ่า
เอ้ยแล้วมันยังไงอะทำไมมัน
เขาชงกันเก่งว่ะอย่างเนี้ย
แต่เขาแต่เขาแต่เขากลับมาเขาดูมีความเป็นแบบโอปป้ามากขึ้น
ฮะ
เฮ้ย
เออ
ไม่รู้เขาไม่รู้เขาไป
กลับ กลับ
เฮ้ยเอ๊ะหรือกลับมาจากไหนกลับมาหรือเปล่าหรือยังไง
กลับ กลับกลับอะไร
ก็ก็พบกลับมาแล้วนะ
กลับ
เฮ้ย
หุ
พบ
เฮ้ยแต่
ยอุ้ยผมไม่รู้นะผม
กลับมาแล้วนะ ใน teaser ใน teaser มันมีพี่ใจเย็น
ผมใส่ผมแอบอยู่ตรงไหนได้บ้าง
ผมไม่เกี่ยวนะ
อย่าทำให้ผมเลิกลาก
ไม่รู้ก็สมาร์ทพี่ลาก่อน
โอเค
พี่เจมส์ช่วยด้วย
เสียงหายแบบพี่แล้วนะ
ไม่แต่ว่าก็
อืม
ทุกคนน่าจะได้เห็นเนาะว่าแบบว่า เอ้ยเหมือนเหมือนทุกคนจะเห็นว่าเอ้ยพวกพันกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือหือ
อืม
แต่ต้องไปดูใน อี พี สิบสาม ว่าสรุปแล้ว
อืม
กลับมาจริงๆหรือ
ใช่
อืม
ยังไงกันแน่แล้วกลับมากลับมาแล้วจะยังไงต่อก็ต้องไป
อืม
ติดตามนะ
เราจะได้เห็นเบื้องหลังเป็นพบพาน fashion week ด้วยเนาะ
ตรึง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 
จำได้ไหม ต้องรอดู
อ่ะถามหน่อยคู่หลังอ่ะ อี พี สิบสองที่เพิ่งจบไปมันเป็นความเศร้า อี พี นี้เราจะได้รับความ happy ใช่ไหมเราจะไม่ต้องเสีย
อื
อืม
น้ำตาให้คู่หลังใช่ไหม
ม
ก็ถ้าถามว่าใช่ไหมนี่ก็คงจะแหมอะไรไม่ไม่ได้
ก็ยัง
ต้องไปดูอ่ะจริงๆแล้วต้องไปดูเพราะว่าเราบอกเลยว่าเนื้อเรื่องมัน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 คาดเดาไม่ได้
จริงครับ ใช
อืม
แล้วก็มันน่าติดตามทุก
่
อี พี อยู่แล้วแล้วพอสิบสอง
อืมฮึ
จบไปแล้วหลายคนก็น่าจะตั้งตารอว่าเฮ้ยแล้ว สิบสาม เนี่ย
จะเป็นยังไงต่อใช่ไหม
มันจะเป็นยังไง
เออกลับมาแล้วจะยังไงหรือเปล่าหรือสุดท้ายแล้วหรือกลับแล้วแล้วกลับไปอีกรอบนึง
อืม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
เอ้าหรือมาผิดประเทศ
ต้องไปดูฮะ
ได
อืม้
แล้วสมาร์ทล่ะคะ
โอ้พี่เจมส์ก็พูดไปหมดแล้ว <laughs> ก็ก็นั่นแหละครับผมก็เป็นในใน teaser ก็แบบว่าเอ้ยพบพานกลับมาแต่ไม่รู้กลับมาไทยหรือเปล่าหรือกลับมาที่ไหน
แล้วลีออน
อืม
รออยู่หรือเปล่าตอนนั้น
ก็ดูจากตัวอย่างแล้วเขาก็น่าจะคิดถึงอยู่นะ
นะ
เออแล้วทำไมลีออนถึงไม่ตามไปอ่ะ
เออ
อืมก็น่าความฝันของลีออนคือการได้อยู่เมืองไทยครับผมอืม
เอาลูกไปอุ้มเอาลูกไปอุ้ม
เหมือนซูชิเลย
ความฝันเราต่างกัน
อ่ะอ่ะมาคู่หน้าบ้างคู่หน้าเนี่ยคือมีความหน้าแบบอิจฉามาก
ครับ ครับ
ครับ
จริง
ในทุกซีนไม่ไหว
จริงจริง
อืม คุณ
เลย
แต่ว่าก่อนที่จะ happy ก่อนหน้านั้นก็เจ็บมาสาหัสเหมือน
<laughs> ทำไมเอ่ย
อืม
กันนะ
เออใช่ นี่กว่าจะมีลูกเลี้ยงขึ้นมาเนี่ยกว่าจะเลี้ยงโตเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว ขอกินลูกได้ไหมน่ากินเหลือเกินมีหางกุ้งด้วยเนี่ย
เออเนี่ยคู่นี้ยังไงกับสำหรับแบบว่าซีนที่ เออทั้ง เอ็น ซี เอยซีน love scene เอยซีนในสนามบาสเอยโอ้โหเยอะแยะไป
อืม
อืม
หมดเลย
อืม
อืม
คู่
เด็ก
ผมดู
ละเหมือนมันสมาร์ทอยากเมาส์ได้เลย
ผม
อ่ะมันยังไงสมาร์ทเหมือนจะพูดเลย
ผมผมดูจากด้านหลังพี่พูดว่า เอ็น ซี ปุ๊บผมดูจากด้านหลังคือรู้สึกว่าเขายิ้มมาทั้งสองคนทั้งที่ไม่เห็นหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เงามาสะท้อนที่เลนหรือเปล่า
สะท้อน
สะท้อนที่เลนหรือเปล่า
แต่ เอ็น ซี คุณนี่ผมก็อืม โอ้ยตาแข็ง
ว่ายังไงคะคู่หน้า
ครับก็เอาจริงๆมันก็ ending ดีเนาะเอาจริงๆมันรู้สึกว่ามันเหมือนมัน
ครับ
พูดว่าไงอ่ะ เขาผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะผ่านแบบว่าทั้งแบบทั้งความไม่เข้าใจทั้ง่แบบว่าอีกคนนึงยอมอีกคนนึงก็ดันไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยจนตอนเนี้ยเขาเหมือนได้รู้ใจกันแล้วเนาะจากจากที่ครับกลายเป็นจากเพื่อนกลายเป็นแฟนแล้วคราวเนี้ยจากความคิดที่ที่ความคิดแบบเพื่อนเนาะคราวนี้มันเป็นความคิดแบบแฟนจริงๆแล้วที่แบบเอ้ยเรารักกันนะแล้วเราก็เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช อืม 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 เขาเรียกว่ามันเริ่มปรับเข้าหากันแล้วอย่าง
อืม
มันตอนเป็นเพื่อนกันเนี่ยบางทีเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราควรปรับอะไรแต่พอมาเป็นแฟนกันเนี่ยหลายๆอย่างมันต้องปรับเข้าหากันก็
อืม
ก็เขาเรียกว่าเราดูพัฒนาการเนาะของความสัมพันธ์ก็
อืม
ending ครับ
อ่า
หวานเจี๊ยบฮะ
เฮ้ยหมายถึงน้ำ
อืม
เออ
เต้าหู้เหรอ หมายถึงน้ำเต้าหู้
พี่สองคน
อ่าโอ้โหไม่ฉีกเลยน้อง
ข้างหลังนี่กัปตันเรือหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นมาแล้วถามสมาร์ทสมาร์ทคิดว่าสมาร์ทประทับใจอะไรในสองคน
เหมือนไทย
อืม
สำหรับในตัวของพี่จากับพี่เฟิร์สบ้าง
คือที่ผ่านมาที่ผมที่ผมดูเรื่องนี้มาก็คือประทับใจตรงที่ว่าอ่าสองคนเนี้ยเวลามีปัญหาอะไรอ่ะจะมีคนนี้คอยแบบว่าเอออยู่เคียงข้างเสมอ
อืม
แล้วก็พยายามฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้หมดเลยโดยที่มีเขาอยู่ข้างๆอ่า แล้วก็ความรักที่เขามีให้แก่กันนะอย่างเช่นที่อ่าเฟียสพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อลีโออะไรอย่างนี้ทำงานบ้านทำสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดมันดูน่ารักมากเลยครับผม
อืม
อ๋ออันนี้คือ shipper ข้างหลังคือ shipper
อ่ะ shipper
เอาได้ อ่ะงั้นงั้นถ้าอย่างนั้นพูดถึงคู่ตัวเองบ้างแล้วประทับอะไรในใจในตัวพี่เจมส์บ้าง
ลูกแฝด
ก็พี่เจมส์หรือผู้พานนะ
ไข่หวาน เอ้า
ส่งมายังไงส่ง
เออ
เอ้า
มายังไง
โอ้ย
เริ่มก่อน
ยังไงเนี่ย
พี่เจมส์ใช่ไหมฮะ
สมาร์ทนี่หลายรอบแล้วนะ
โอ้ยคอเคล็ด
สมาร์ทคุณจะพายหลายเรือไม่ได้นะ
เออคุณจะพายเรือตัวเองด้วยนะ
เออ
ก็พี่เจมส์เป็นพี่คนหนึ่งที่ผมเอ่อเคารพและรักครับผม
ติดตัวเลย
โอเค
อ๋อรักแบบพี่
อ่า แบบพี่ครับ
โอเค
คุณช่วยพายคนหนึ่งแล้ว
พี่เจมส์ช่วยด้วย
ก็ผมต้องการความชัดเจนไง
อ่า
ครับผมอ่าก็มีอะไรมีมีอะไรที่สงสัยก็ไปถามพี่เขาได้พี่เขาให้คำตอบได้หมดเลย
อ่า
อืม
ครับผมก็เป็นพี่คนหนึ่งที่ผมไว้ใจมากๆครับ
อืม
แล้วเจมส์นะคะรู้สึกยังไงกับคู่ข้างหน้านี้บ้างคะ
เฮ้ย
เอาเลโอเฟียสหรือจาเฟิร์ส
ก็ได้ค่ะเออ
จาเฟิร์สเหรอครับไม่จริงๆแล้วเราเราเรารู้สึกว่าสองคนนี้แบบว่าทำงานแบบมืออาชีพมากเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็
อืม
ครับ
รู้สึกว่าแบบแบบจริงๆอ่ะรู้สึกคือเป็นเกียรติมากเลยนะที่ได้แบบว่าร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราอ่ะก็คือเราเห็นเขาเป็นนักแสดงมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พอได้มาร่วมโปรเจกต์กันอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งเห็นความสามารถเขาแล้วก็เห็นความเป็นความเป็น
โห
professional ในการทำงานของเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออ
อืมขอบคุณครับ
ครับ
แบบ respect เขามาก
ซึ้งเลยเผาเขาไม่ได้เลยเขาชมเราพอดีเลย
เออเมื่อกี้ผมกะว่าจะเออจะสักหน่อยแต่
จะเลิกไม่จะไม่สับแล้ว
ลูกไหว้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 พี่เขาหน่อยลูก
แล้วก็สมาร์ทล่ะคะ
ถ้ากับสมาร์ทนี้ก็คือ <laughs> จริงๆแล้วน้องก็น้องก็เป็นน้องเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งเลยครับแล้วก็พอทำงานด้วยกันมันยิ่งสนิทกันอะไรเงี้ยก็ยิ่งรู้สึกว่าเราทำงานด้วยเราก็สบายใจอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกอย่างที่น้องบอกเลยคือเหมือนมีอะไรเราก็สามารถแบบคุยกันได้ปรึกษากันได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับผม
แล้วจาล่ะคะกับคู่พบพานลีออนล่ะคะ
พี่จะทำไม
ไม่เห็นคู่นี้แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเราได้ผมอ่ะกับเฟิร์สได้เห็นตรงนี้ตั้งแต่สองคนเนี้ยตั้งแต่แบบตอน cast เลยแม้แต่สมาร์ทเองแล้วก็พี่เจมเองเนี่ยเราได้เห็นแบบความน่ารักความตั้งใจแน่นอนว่าความตั้งใจมาจากตั้งแต่วันแรกที่เราเห็นเราได้เวิร์กช็อปได้แบบมาเรื่อยจนถึงถ่ายวันสุดท้ายจนมาถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเห็นพัฒนาการของเขาเห็นความตั้งใจของเขาไม่ว่าจะเป็นพี่เจม
อืม
ในการเล่นรับส่งที่แบบว่า smooth มากเลยตอน cast ตั้งแต่ตอน cast ส่วนน้องก็มีความตั้งใจมากๆในการเล่นในการเล่นกับเรามีสมาธิมากๆก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกว่าขอบคุณที่สุดท้ายแล้วเราก็มาได้เจอสองคนนี้ครับ
อืม
เอาจริงมีบางซีนของเลโอเฟียสเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นชนวนละกันในการคิดว่าเออเมื่อก่อนเลโอเฟียสเขาจีบกันยังไงนะถ้าจีบกันน่ารักแบบคู่นี้หรือเปล่ามันก็
อืม อืมอืม
น่ารักไปอีกแบบนะเขาเรียกมันช่วยมันช่วยเติมเติมความหวานในทางด้านแบบความคิดออกมาของบทอะไรเงี้ยมาเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ
อืม อืมอืม
อืมแล้วเฟิร์สล่ะคะ
ผมเพิ่งสังเกตว่าเอ้ยวันนี้ดัดดัดขนตาเนี่ยมันขนตางอนมาก
เดี๋ยว นี่คือคำตอบคุณเหรอ
แสดงว่าคุณโฟกัสแต่เขาเหรอ
ฮะไอ้ผมฟังเมื่อกี้เมื่อกี้ตาผมแบบว่าก็เออเลื่อนลอยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ก็เอาจริงๆผมรู้สึกว่าสองคนเนี้เขาเหมาะสมกันดีมันดูแบบว่าคือตั้งแต่อย่างที่จาบอกตั้งแต่ cast อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ casting ก็คือผมรู้สึกว่าเคมีเขาดี
อืม
แล้วพอเขาอยู่ด้วยกันเออมันก็ดูน่ารักแล้วพออยู่ในจออย่างเงี้ยแล้วแล้วนี่รู้สึกว่าแบบคู่เนี้ยมันน่ารักมากแล้วด้วยความที่แบบพอพอเนี้ยเล่นเล่นเป็นเป็นไอตัว <laughs> เล่นดี
ไอตัว
ไอตัวนั้นได้ดี
ดาเมเจียน
ไอตัวดัมเมเชียนได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแบบตาม
นี่คือพี่เปียส
ตามจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ผมยาวไม่ไหวก็แบบว่าพอพอได้ดูแบบตอนที่เขาอยู่ในในเรื่องด้วยกันก็รู้สึกแบบรู้สึกอินนะรู้สึกแบบ
เออ
รู้สึกถึงความผมยาวของเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกถึงแล้วแบบผมยิ่งอินเข้าไปใหญ่ตอนที่แบบว่าตอนจบที่แบบ เขาแบบจากลากันอะไรเงี้ยแล้วแบบมีภาพ
อืม
flashback มันก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยคู่เนี้ยน่าจะออกมาอยู่ข้างนอกจอเนาะคุณ ผมไม่อยากให้แบบว่าคุณได้จากกันเลยเอาจริงๆอืมผมอยากให้แบบคู่คุณอยู่ด้วยกันมันน่ารักมาก
ออกมานอกจอ
ประมาณนั้นครับผม
แล้วแล้วคู่คุณล่ะคะถ้าออกมาอยู่นอกจอเลยอะ
ครับ ไม่มีจากกันแน่นอนครับผมเขาจะอยู่ด้วยกัน นี่เรามีลูกสองมีลูกลูกแฝดแล้วคุณจะมาทิ้งผมไม่ได้หรอก
มีลูกสองคนเฉย
อ่ะค่ะ
โอ้ลูกไม่ร้อง
งั้นสุดท้ายแล้วให้ทั้งสี่คนนะคะ ฝากแฟนๆ Don't Say No The Series ให้ติดตาม อี พี พิเศษนี้ แล้วก็ฝากติดตามทั้งสี่คนต่อไปด้วย
ครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับ อี พี พิเศษ อี พี สิบสาม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเติมเต็มในเรื่องให้สมบูรณ์ผมอยากให้ทุกคนได้ดูครับเพราะว่า เราได้เห็นเลโอกับเฟียสมาตั้งแต่เริ่มแรกเนาะว่าความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงเขาจุดเริ่มต้นเขามาเป็นยังไงแล้วเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีการเจริญเติบโตขึ้นมาอีกทางด้านความรักทางด้านความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ดู
อืม
อี พี สิบสาม จริงๆครับไม่อยากพูดมากเพราะว่ากลัว spoil แต่ว่า ถ้าเราได้ดู อี พี สิบสาม ผมจะบอกว่าทุกคนจะมองความรักเป็นเรื่องที่ ที่ทุกคนอยากมีทุกคนอยากใฝ่หาคือสามารถหาได้ที่ อี พี สิบสาม แน่นอนครับ
อืมดีตบมือแม่แม่แม่ดีมากเลย
อ่ะค่ะ รวมทีเดียวเลยเหรอคะ
รวบรวมอ่า ก็ประมาณนั้นเนาะเอาเป็นว่ารอดู teaser เต็ม อีกนิดนึงก็จะมีแบบว่าแอบ spoil ให้ดูแบบว่าเฮ้ยอยากดูมากขึ้น
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับใน MeWiWi Official
อืม
เนาะโอเคครับผม
ค่ะ ข้างหลังล่ะคะ
อ่าโอเคเอองั้นเอาเป็น
<laughs> งั้นเอาเป็น
อ่า ก็ก็
หลัก
ฝากร้านน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
<laughs> ให้เขาดีกว่า <laughs> ก็ก็อยากให้ทุกคนมาดูว่าอ่าสามปีต่อมาจะเป็นยังไงตัวละครแต่ละตัวจะเติบโตกันขึ้นหรือเปล่าสองคนนี้จะ หวานชื่นมื่น
อืม
มืด
กว่าเดิมหรือเปล่า
หมื่น
อ่า แล้วก็ในเรื่องของ
เออสมาร์ทสมาร์ทใกล้แล้วนะใกล้หมดแล้วนะ
คนนี้เขากลับมาหรือเปล่า
อ่า
อืมอืม
ครับผม ก็อยากให้ทุกคน
พลาดไม่ได้เลย
มาดูกันมาติดตามกันว่าสามปีต่อมาจะเป็นยังไงครับผม
นี่น่าคิดอยู่ว่าสมาร์ทมันหลุดอะไรไปหรือเปล่าวะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม
เจมส์นะคะ
ครับผมก็จริงๆอย่างที่ทุกคน <laughs> พูดหมดเลย
ครับ
อี พี สิบสาม episode อี พี เอ่อ special episode ก็คือบอกเลยว่าพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับผมมันจะเป็น
อืม
น่าจะเป็นแบบถ้าสมมติว่าใครที่แบบรู้สึกค้างคาหรืออะไรกับอี
เฮ้ย
พี สิบสองมาหรือ
เฮ้ย
หรือยังรู้สึกไม่เต็มอิ่มกับ อี พี สิบสอง อะไรเงี้ยรับรองว่า อี พี สิบสาม จะเป็นอะไรที่จะเป็นอะไรที่ เรียกว่าช่วยมาช่วยช่วยมาเติมเต็มอะไรบางอย่างได้
ยังไงยังไง
โอเค
พูดได้คำเดียวว่า
หวัดดีไอ้เต้า
ไอ้เต้า
โอเคค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณทั้งสี่คนมากเลย
ครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณแค่